สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับ โดยจะมีดาวทั้งหมด สาม ดวงในการโคจรยกย้ายราศี จะมีดาวพุธ ดาวเกต แล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ชาวมังกรลัคนามังกรมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรเป็นเกษตรบดีทับกับลัคนาของตัวคุณเอง การที่ดาวเสาร์ทับลัคนะครับ มีสองนัยยะก็คือทั้งดีแล้วก็ร้าย คำว่าดีก่อนนะครับ ข้อดีของดาวเสาร์ทับลัคแปลว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวประจำตัว เกิดความเข้มแข็ง เกิดความมั่นคง เกิดความสถาพรกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองมากขึ้น แต่ข้อเสียก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะมันเป็นพินทุบาทตนุรักษ์ คำว่าพินทุบาทแปลว่าจุดรอยรั่วรอยร้าวนะครับ จุดช้ำของดวงชะตา แต่มันก็แค่จุดหนึ่งเท่านั้น เอฟเฟกต์ของดาวเสาร์นะครับ ก็คือหมายถึงดาวเสาร์นั้น เป็นอิทธิพลในเรื่องของความที่จะทำให้ชาวราศีมังกร แล้วก็ลัคนามังกรเกิดความกดดัน เกิดความเครียด ความวิตก ความกังวล ต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วจะมีผลลัพธ์ในแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนแปลง มันก็จะทำให้ตัวคุณจมทุกข์ แล้วก็จมสุขอยู่แบบนั้นแหละนะครับ ไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้กับความคิดของคุณ ดังนั้นชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรควรจะต้องพยายาม move on ให้ได้เร็วที่สุด แล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังที่ดีกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองมากขึ้นนะครับ อิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ ก็คือดาวประจำตัวเนี่ยโคจรอยู่ที่เนี่ยอีกนานพอสมควร ดังนั้นชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตกจนเกินไป เพราะยังไงมันก็ยังแช่อยู่ตรงนี้อีกนานเลยเนาะ ดังนั้นใครที่อยากได้ความมั่นคงของชีวิตอยากก่อร่างสร้างตัวอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอดทนอดกลั้นนะครับ แล้วก็มุมานะพยายามแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ พยายามมีระเบียบแบบแผนมีความ อะไรที่เราอยากได้เราต้องพยายามเหมือนไขว่คว้าให้ได้ที่สุดแล้วอย่าเครียดอย่ากังวลอย่าระแวงจนเกินไปเพราะถ้าเกิดคุณทำพฤติกรรมแบบนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนแบบความทุกข์ใจเข้ามาเกี่ยวข้องได้เช่นกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้การติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของเราหรือวงสังคมของเราเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอะไรก็อย่าเพิ่งไปปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นเยอะจนเกินไปเพราะบางทีแล้วชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองหรืออาจจะถูกกดดันจากคนในสังคมบ้างประมาณนั้นคุณอาจจะมีความโดดเด่นแต่ก็ถูกกดดันด้วยในขณะเดียวกันทำให้คุณนะครับอาจจะมีความทุกข์ใจมีความรู้สึกที่เหมือนแบบไม่ค่อยสบายใจนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังระมัดระวังจะมีปัญหากับเพื่อนพ้องญาติพี่น้องแล้วก็ครอบครัวของตัวคุณเองด้วยนะครับดังนั้นควรจะต้องพยายามอย่าอยู่ใกล้หรืออย่าพยายามอยู่บ้านจนเกินไปเพราะ พุธอันธพาลวิวาทราหูก็อยู่ในเรือนพันธุด้วยพันธุแปลว่าครอบครัวแปลว่าบ้านนะครับดังนั้นชาวมังกรต้องควรแบบเดินทางบ่อยๆอย่าอยู่กับที่อย่าพยายามติดต่อกับคนทางบ้านหรือญาติพี่น้องเยอะจนเกินไปเพราะคุณอาจจะมีประเด็นอาจจะมีปัญหาอาจจะมีความทุกข์ใจอาจจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกไม่สบายใจและ กินแหนงแคลงใจกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับปล่อยวางแล้วทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถเติบโตไปข้างหน้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวมังกรกันบ้างการเงินของชาวมังกรลัคนามังกรคือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนพันธุ การเงินของคุณเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างโอเคนะครับสามารถที่คุณจะหาเงินได้มั่นคงมากขึ้นมีโอกาสที่จะมีหลักทรัพย์มีในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำสามารถที่จะมีการเงินที่มาจากหลายๆด้านเนาะแต่ในช่วงของ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับจะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธเนี่ยโคจรร่วมกับดาวการเงินอันนี้ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำประกันให้บุคคลอื่นโดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องคอนโดอสังหาต่างๆนะครับกับญาติพี่น้องกับเพื่อนคนรู้จักอะไรเงี้ยไม่ควรเลยเด็ดขาดนะเพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีในลักษณะของการเป็นคดีความมีปัญหามีปากเสียงมีความไม่เข้าใจกันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นดาวพุธจะโคจรออกจากเรือนราศีเมษไปอยู่ที่ราศีพฤษภ สิ่งต่างๆจะค่อยๆบรรเทาลงในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆหรือในเรื่องของการมีปากมีเสียงจะค่อยๆลดลงแต่ยังมีโอกาสของการที่ยังเสียเงินกับบุคคลอื่นๆได้อันนี้ก็ยังต้องรอบคอบกับการใช้เงินอยู่นะครับ แล้วก็การเงินจะดีโอเคอยู่จะมีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึงแต่รายได้ก็โอเคมั่นคงนะครับแล้วก็อู้ฟู่พอสมควรบริหารจัดการนิดนึงกับในเรื่องของการใช้เงินนะครับ ทีนี้ชาวมังกรลัคนามังกรเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวมังกรลัคนามังกรคือราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปเป็นประนะครับร่วมกลุ่มกับดาวพุธดาวมฤตยูแล้วก็ดาวราหูด้วยการที่ ดาวการงานเป็นประอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าค่อยๆก่อร่างสร้างตัวค่อยๆประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการงานค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปจะมีความสำเร็จมากขึ้นแต่ในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายนนะครับมีดาวพุธโคจรร่วมกันแล้วก็มีดาวราหูก็จะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันกับในเรื่องขององค์กรการงานได้อันนี้ต้องระมัดระวังคิดต่างเห็นต่างกับบุคคลอื่นหรืออาจจะเป็นประเด็นบางสิ่งบางอย่างมีความเครียดความกดดันกันแล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้นในแผนกของตัวคุณเองหรือคนในองค์กรของตัวคุณเองก็ได้ทั้งในองค์กรและต่างองค์กรก็ต้องระมัดระวังควรจะต้องสอดส่องดูแลกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันเพราะถ้าเกิดคุณนะครับปล่อยปละละเลยพูดในสิ่งที่อาจจะอยากพูดทำในสิ่งที่อยากจะอยากทำจนเกินไปบางทีปัญหาและอุปสรรคอาจจะเกิดขึ้นได้จากคำพูดของคุณไม่ว่าคุณจะพูดเล่นพูดจริงหรือพูดไม่ระวังอาจจะไม่ถนอมน้ำใจกันอาจจะพูดอะไรไปแล้วคนอื่นแปลสารผิดๆแล้วทำให้เกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคเกิดขึ้นได้ดังนั้นชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรควรจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วคุณจะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานอีกสักนิดหนึ่งนะครับอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวไม่ต้องไปติดต่อไม่ต้องไปสื่อสารไม่ต้องไปไปสานสัมพันธ์ต่อกันอะไรมากมายควรมีระยะห่างกับในเรื่องของคนอื่นๆให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับอาจจะต้องมีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะต้องแบบเหมือนคิดพิเคราะห์พิจารณาอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็พยายามที่จะต้องเหมือนแบบพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนอีกสักนิดหนึ่งออกการลงทุนกับการทำงานเหมือนกันเลยการที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรใครที่ลงทุนควรจะต้องระมัดระวังไม่ควรที่จะลงทุนเพิ่มเติมสำหรับคนที่ลงทุนอยู่แล้วแต่ใครที่ยังไม่ลงทุนก็อย่าเพิ่งลงทุนเพราะในช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะยังไม่ใช่โอกาสจนกว่าดาวศุกร์จะโคจรออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภคุณถึงจะมีโอกาสของการลงทุนได้นะครับใครที่อยากเริ่มกิจการอยากจะมีการเป็นอิสระกับการที่อยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆควรเริ่มต้นในช่วงประมาณ น่าจะเป็นเดือนมิถุนาประมาณกลางหรือปลายเดือนเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับแต่ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ไม่ควรเลยกับการที่จะลงทุนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือลงทุนเพิ่มเติมนะครับ เตือนไว้แล้วนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะขาดทุนหรือขาดสภาพคล่องได้นะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีมังกรกันบ้าง ความรักของชาวราศีมังกรคือราศีกรกฎอันนี้เราจับไม่ได้เนาะเพราะมันอาจจะแบบเหมือน ดาวจันทร์เป็นดาวภาครายวันแต่เรา ไม่สามารถจับได้ในภาครายเดือนดังนั้นเราจะดูอีกดาวดวงหนึ่งที่เป็นดาวแห่งความรักก็คือดาวศุกร์นั่นแหละ ดาวศุกร์โคจรเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ในเรือน ราศีเมษนะครับแต่ร่วมกลุ่มกับดาวพุธดาวมฤตยูแล้วก็ดาวราหูด้วยดังนั้นเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ราบรื่นเพราะดาวศุกร์ทำมุมเขาเรียกว่าจัตุโกณหรือทำมุมฉากกับดาวเสาร์คือดาวประจำตัวดังนั้นเนี่ยคืออาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งกับการคิดการตัดสินใจหรือการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะยังดูเหมือนไม่ได้ดังใจอาจจะมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ในเชิงมุม Third Party หรือบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงได้ด้วยหรืออาจจะเป็นประเด็นความหึงหวงการมีปัญหาการมีความไม่เข้าใจกันการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเพราะดาวศุกร์ร่วมกลุ่มกับดาวราหูศุกร์ราหูก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะครับในเรื่องของการกระทำกับในเรื่องของดาวพุธด้วยนะครับมันก็อาจจะทำให้ชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะเรียกร้องความรักความสัมพันธ์ไม่เป็นผลในช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ราบรื่นยังไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาสิ่งที่คุณนั้นอยากได้อะไรที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคในเบื้องหน้าชาวราศีมังกรต้องอดทนอดกลั้นนะครับแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางทีเนี่ยชาวมังกรอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคนรักนะครับในเรื่องของประเด็นของ third party หรือความไม่เข้าใจกันก็ได้อยู่ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ต้องใช้เวลากับการเข้าใจกันแบบปรับรูปแบบหรือการเรียนรู้นะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลากับการที่ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวตนของตัวเขาเองอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วเราเองก็ต้องพยายามทำใจพยายามยอมรับพยายามไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับการตัดสินใจของเขาจนเกินไปเพราะถ้าคุณไปกดดันกับความรู้สึกของเขาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นมีความรู้สึกที่ไม่โอเคสุดท้ายมีโอกาสที่จะเกิดความกดดันแล้วก็เกิดในลักษณะของการมีปัญหาใจกันแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วบางทีก็อาจจะมีการจบเลิกลากันไปนะครับหรืออาจจะห่างกันไปอันนี้น้อยสุดก็ห่างกันไปแหละอืมอยู่ที่ว่าชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรอาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเนาะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นพินทุบาทเรื่องของปุตตะลวิภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาแปลว่าดาวอาทิตย์ดาว อังคารหรือดาวเสาร์นะครับ ดวงใดดวงหนึ่งหรือทั้งหมดสามดวงเลยก็ได้ ไปโคจรอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะเนี่ยคือเรือนอารมณ์ความรู้สึก เมื่อไปอยู่ตรงนั้นเราก็จะใจร้อนนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งความใจร้อน เป็นพลังงาน เป็นโซล่าใช่ไหมครับ ของอ่าระบบสุริยะจักรวาล เมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะ แปลว่าเอาแต่ใจ รีบร้อน รีบได้ ตัดสินใจด่วนเกินไป สุดท้ายมันก็อาจจะเป็นปัญหาด้วย อย่าลืมนะครับว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนราศีสิงห์เป็นภพเรือนมรณะของชาวมังกร โคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะ มันแปลว่าไม่ได้ดังใจหรอก คิดอะไรทำอะไร ควรจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไป มีสติในการดำเนินชีวิต มีสติในการที่จะต้องเหมือน อมองการไกลในระยะยาว ไม่เอาอารมณ์ ไม่เอาเหตุผลอะไรกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นประเด็นเยอะจนเกินไป เพราะ ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาแล้วก็มีความรู้สึกที่ทุกข์ใจเองมากกว่า เพราะดาวเสาร์ยังโคจรกุมกับลัคนาของชาวมังกรอยู่นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ